นะครับผมเองนั้นต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องนะครับที่รักประชาธิปไตยที่สนใจพรรคเพื่อไทยและให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดวันนี้นะครับผมเองนั้นนะครับยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่เห็นพี่น้องประชาชนมากันมากมายครับข้างจริงๆและต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านไว้ในโอกาสนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะพบกับผู้บริหารของพรรคเพื่อไทยนะครับที่เตรียมที่จะขึ้นเวทีแล้วก็ขอให้พบกับท่านพิธีกรนะครับสาวสวยที่จะพูดคุยต่อพี่น้องประชาชนนะครับ ชาว รังสิตและพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีต่อไปครับขอเชิญท่านพิธีกรเลยครับ
เอาขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยแล้ว เรายังเหลือผู้สมัครอีก2ท่านนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะเขต2นะคะสสเต๋านะคะราชสีห์เมืองปทุมขอเสียงปรบมือให้กับสุภชัยนพคำหน่อยค่ะ
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักชาวจังหวัดปทุมธานีทุกท่านทุกคนครับ ผมสุภชัยนพขำอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีเขต2อำเภอเมืองอำเภอสามโคกวันนี้จะขออาสามารับใช้พี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีในเขตอำเภอเมืองอีกสักครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านสุทินนพขำเขต4จังหวัดปทุมธานีมาแนะนำตัวอีกนะครับขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีทุกท่านทุกคนนะครับ
เอาเขต4เจ้าของพื้นที่ขอเสียงหน่อยแล้ว ปรบมือให้กับสุทินนพคำด้วยค่ะ
ครับก็ขอ สั้นๆกระชับนะครับเวทีจะเริ่มแล้วครับเวทีใหญ่นะก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีทั้งจังหวัดเลยนะครับที่มาให้กำลังใจขอเสียงหน่อยครับ เขต 4อยู่ตรงไหนครับเขต 4เขต 2ลุกหน่อยสิ อ๋อดีใจด้วยนะครับก็สั้นๆนะครับนะผมเองสุทินนพขำอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับปี 50 2 สมัยนะครับเว้นวรรคนะครับ8 ปีโดนประยุทธ์ยึดอำนาจไป4 ปีนะครับก็ฝากให้สุภชัยดูแล4 ปีนะครับวันนี้กลับมาใหม่ขอรับใช้พี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีอีกครั้งนะครับตามหัวใจเรียกร้องของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานี ใช่ไหมครับ ถ้าเลือกพรรคเลือกพรรคไหนครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ รายงานตัวหน่อยนะคะ เดี๋ยวไม่คุ้นไม่เคยนะคะ ปอยตรีชฎาศรีธาดารองโฆษกพรรคเพื่อไทย สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอเสียงคนรักประชาธิปไตยดังๆหน่อย เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตเอาป้ายลงนิดนึงนะคะ ขอพี่น้องยกมือขึ้นสูงๆปรบมือพร้อมกันดังๆ อีกสักครู่จะเข้าการรายงานสดนะคะ แล้วก็จะบอกพี่น้องว่าแสดงเจตนารมณ์ของพี่น้องปทุมธานี ให้รู้ว่าวันนี้เราต้องการรัฐบาลพรรคเพื่อไทยสูงๆปรบมือพร้อมกันดังๆ ไหนขอเสียงคนเสื้อแดงหน่อย ขอเสียงคนไม่มีเสื้อหน่อย ขอเสียงคนอยากได้นายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหน่อย เดี๋ยวสักครู่นะคะ มารายงานตัวให้พี่น้องได้รู้ว่า เรากำลังจะร่วมมือกันเปลี่ยนนายกและเปลี่ยนรัฐบาลให้เป็นของพรรคเพื่อไทยส่งเสียงดังๆยืนยันหน่อย แล้วเดี๋ยวเปิดเวทีต้อนรับพิธีกรวันนี้นะคะ